สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน ก็เดินทางมาถึงพังโคนแล้วนะคะ มากับกัปตันนะคะ ฝนตกนะทุกคน ฝนตกหนักมากไม่เห็นถนนเลย
ได้
เราต้องได้ขับ20นะคะ ตอนนี้ โอ
เราไม่ได้ขับเร็วเลย
้
ฝนตกแรงมาก
ฝนตกแรงมาก ขับเร็วไม่ได้เลยนะคะ ออกมาตั้งแต่9 โมงกว่านะคะ9 โมง ประมาณ9 โมงครึ่งตอนนี้ 11:30แล้ว
ยัง
ยังค่ะ ฝนตกหนักมากทุกคน โอ้ ในกล้องจะใสอยู่นะคะ แต่ถนนจริงๆอ่ะ ไม่เห็นถนนเลยฝนตกแรง ได้ขับประมาณ20นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ขับไวเลย ขับไวไม่ได้นะคะ ขับเร็วไม่ได้
ถ้าฝนตก
จะถึงจำปาดงตอนไหนเนี่ย
อะไรบ้าง
จากสกลมาก็รีบเหยียบแล้วนะคะ มาถึงพังโคนโอ้โห
เต็มเต็ม
ฝนกระหน่ำหนักเลย
ทางเยอะ แม่มีทางเลี้ยว
โค้งลูกโค้ง โอ้โห ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะทุกคน
โอ้ เกมขับเร็วมาก
ค่อยๆไปนะคะ
ปัดเข้ามาวันนี้มา ก็ละ
ไม่เห็นถนนเลย
เห็นแล้ว
ตอนนี้ ขับเหมือนเต่าอ่ะ คลานไป
โอ้ รถดูรถดิ แม่เหลือกี่คันเนี่ย
การถือดีๆโทรศัพท์อะ
ครับ โอ้มา โอ้แม่เลี้ยวไปทางไหนอ่ะ ไม่รู้เลย โอ้ย บ้านที่ฝนตกเราจะไม่รู้แล้ว เอาแฟนมาทำไมไม่รู้เราเลยแม่บอกเป็นไหน ดูทางให้ เอง อือฮึ คิดว่า คนติดอยู่ในรถตอนนั้นคนติดอยู่ในน้ำ ใช่ไหม ก็จะเรื่องกันเลย ดีเก่ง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 นะ เนี่ยครับ เห็น เก่ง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 
เงิน
เนี่ยครับ เห็นไหม เอ้ยเก่งเก่งเก่ง เย้มีสนามบินเสร็จละ แม่แกะให้หน่อย
ค่อยแกะค่ะลูก
แกะให้หน่อย
แกะไง แกะยังไงอ่ะ
ที่มันต้องตัดแกะไม่ได้แล้วแม่
นั่นเห็นไหมมันเปื้อนนะ เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยเอาช้อนลูกถ้าเอาปากมันเปื้อนนะ คุณแอดมินเอ้ย สองแสบ
โอ้ มันถึงห้องปะ
พุ่งแล้วหนึ่ง
ฮะ
พุ่งแล้ว
บุ้งอะไร ไหน
เยลลี่พุ่ง
ไหน
เนี่ย ของน้องมิน
ไม่เห็น อ๋อ
มินอย่ากัด นับตัง มันพุ่ง <laughs> ได้กินเลย <laughs> พุ่งแล้ว เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็จะ รับเปรี้ยวกลับเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆทุกคน
นี่แล้วก็จะ ให้ไว้ก่อนแกะให้